สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยน favicon ให้กับโปรแกรม Joomla กันนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ favicon คืออะไรนะคะ favicon ก็คือไอคอนนะคะที่อยู่บนชื่อเว็บอะค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เป็นตัว Joomla ของเรานะคะ ตัว favicon ของเดิมของ Joomla ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Joomla แบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนกันนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น favicon ของ Skype ของ Google Sheet นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้กัน อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการเปลี่ยนตัว favicon ให้ Joomla นะคะ ก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ให้เรานะคะหาภาพหรือว่า ตัวไอคอนอะไรก็ได้ที่เราอยาก จะมา ใช้เป็น favicon นะคะ ก็โหลดภาพมาแล้วก็มาทำให้มีขนาด เท่ากับตัว favicon ของ standard นะคะ ซึ่งเราดูได้จากไหนก็คือให้เรานะคะ เปิดตัว โฟลเดอร์ของ Joomla ที่เราต้องการจะเปลี่ยน favicon ขึ้นมานะคะ ใครไว้ที่ไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ที่นั่นเลยนะคะ แล้วก็ เข้าไปที่เทมเพลตของ Joomla นะคะ แล้วก็เลือกเทมเพลตที่ตัวเองใช้งานอยู่นะคะ อ่าก็เมื่อเราเดี๋ยวไปคลิกที่เทมเพลตที่ตัวเองใช้งานอ่ะ มันก็จะมี favicon เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไอคอนของ standard ที่ว่าเป็นรูปตัวสัญลักษณ์ของ อ่า Joomla นะคะ นี่เลยสัญลักษณ์ของ Joomla นะคะ วิธีการเปลี่ยนก็อ่าอย่างที่บอกค่ะ ให้เราหารูปนะคะจากนั้นก็ย่อขนาดให้มีขนาดเท่ากับตัว favicon standard นะคะ ซึ่ง อันนี้มีขนาด สิบหกคูณสิบหก นะคะ ก็คือสูง สิบหก กว้าง สิบหก อะค่ะ แล้วก็มีเป็น type icon นะคะ อันนี้เรามีภาพแล้วนะคะ มีขนาดแล้ว แต่ว่าตัว type มันยังไม่เป็น type icon นะคะ อันนี้ยังเป็นรูปอยู่ อันนี้เราก็มาทำการ resize แล้วก็เซฟให้เป็น .icon นะคะ เดี๋ยว ขอไปเซฟภาพแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราแปลงไฟล์จากตัว ไฟล์รูปธรรมดาให้เป็นไฟล์ไอคอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ที่จะเปลี่ยนตัว favicon ใน Joomla นะคะ ก็ให้เรานะคะ เอารูปที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นไอคอนนะคะ ของ Joomla นะคะ เซฟชื่อเป็นชื่อเดียวกับตัว standard นะคะ ก็คือ favicon นะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอ rename เป็น favicon F A V icon นะคะ ค่ะ เมื่อเราเซฟเป็นชื่อเดียวกับตัว favicon standard นะคะ เราก็มาวางแทนที่ได้เลยค่ะ เมื่อเรามาวางแทนที่เรียบร้อยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปดูผลกันนะคะ หน้าเว็บ ก็ให้เราเปิดตัวโปรแกรม Joomla นะคะ อันนี้คือที่เมื่อกี้ใหม่ใช้แปลงเป็นไอคอนนะคะ จากรูปธรรมดา ก็เดี๋ยวลองกด refresh ดูนะคะ อืมยังไม่ขึ้นนะคะ ขอ Ctrl เอฟ ห้า นะคะ เผื่อมันติด cache อยู่ อ่ะ มาแล้วนะคะ ก็ตัว favicon นะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะคะ จากของเดิม standard ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ของ Joomla นะคะ เห็นไหมคะ วิธีการเปลี่ยน favicon ใน Joomla ก็ไม่ยากเลย ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ วิธีการเปลี่ยน favicon ใน Joomla นะคะ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ